สมมติ
จริง
เออให้มันซึมไง
ว่า
เออ
จะบอกนะไอ้พวกเนี้ยไม่จะไปพูดว่าสี่สิบห้านาทีเลยคือจริงๆแล้วอ่ะถ้า
เร็ว
อืม
เกิดว่าเรา กะว่าคืนนี้เราแน่ๆใช่ไหม
อ่า
กินแม่งก่อนกินข้าวเย็นนี่แหละทุ่มหนึ่งอย่างเงี้ยก่อนกินข้าวเย็นกินไปเลย
จริงเหรอโอ้โอ้โอ้หรอ
แล้ว
กินข้าวแล้วกิน
จะมีห้าทุ่มเที่ยงคืนตีหนึ่งมันก็ยังอยู่มันก็มาเผลอๆแล้วเช้าได้อีกรอบ
ผมอะผม sensitive
ก็เดี๋ยวให้เข้าห้องน้ำกับแพร
อันนี้เรื่องจริงนะ
จากประสบการณ์จริงเหรอพี่ย่า
แต่
เดี๋ยวไม่ได้นอนคืนนี้กับลุง
แต่ต้องกินตอนท้องว่างแล้วผลมันจะเร็วขึ้นเยอะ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 
อ่า
ถูกไหม
ถูกปะใช่ไหมอ่า
เห็นไหม เออเนี่ย
โอเค
จะเม็ดจะน้ำเนี่ย อย่าอย่าไปหักโหมนะกินสองขวดอย่างเงี้ยอ้าวชิบหายกูกินทั้งเม็ดทั้งน้ำเลย
เนาะเอาค่อยๆไล่สเกลเนาะพ่อเนาะ
เรามีเรามีตัวช่วยเรามีไนอาซินามายซึ่งถ้าเกิดไป
ค่อยๆมันไปอ่ะ
search ดูเดี๋ยวจะรู้ว่ามันช่วยอะไร
คือผู้ชายอ่ะ
ได้เดี๋ยว search เลย
เออ
ผู้ชายต้องบอกว่า
อืม search เลย
ผู้ชายต้องบอกว่า บางคนเนี่ย เออเจอหน้าใหม่ ก็ปังเองฮะ
อ่าใช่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 
เออ
บางคนก็ไม่นะ
Niacinamide
บางคนต้องใช้พวกนี้
แต่พี่เป๊กหญิงอยากเสริมอย่างหนึ่งคือชีวิตคู่อ่ะถ้ามันจะมีความสุขได้อ่ะผัวเมียมันก็ต้องมีกิจกรรมใช่ไหมมันมันเบื่อขี้หน้ากันแล้วมันไม่อยากมีกิจกรรมแล้วมันจะ
ช่วย ถ้าเมียไม่ต้องชิน
ฮะ
สำหรับพี่นะ
มันต้องชินใช่ไหม
ไม่ต้องกิน
ไม่ต้องกินอ๋อพี่กินคนเดียวรู้เรื่อง
ไม่หมายถึงถ้ากับถ้ากับภรรยาไม่ต้องกินเพราะมันมาเลย
เออ
อ๋อมาเลย
แต่ถ้าเป็นกับคนอื่นต้องกิน
เออพี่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 กลับกับคนอื่นนะ
อ๋อ
อ๋
อ๋
คือจะ
อ
อ
อืม
แล้วถ้าในกรณีที่บ้านเราโครมครามกันอยู่แล้วล่ะคะพี่หญิงถ้าปุ้งปังปึ้งปังฝาบ้านเปิดอยู่แล้วเราต้องกินไหมคะ
กินค่ะเสริมพละกำลังให้หนักมากขึ้นแข็งแรงมากขึ้นลุงซองแปดสิบเก้าบาทเองพี่แต่วันนี้ถ้าเกิดซื้อเป็นกล่องอ่ะแถมให้อีกสองซอง
จริงแล้วแล้วซองนี้ราคาเป็นไง
คุ้มๆจุกๆไม่ไม่ซื้อหนึ่งกล่อง
ซื้อสองซองซื้อสองกล่อง
หนึ่งกล่องแถมอีกสอง
อ๋อหนึ่งกล่อง
หนึ่งกล่องแปดร้อย
ซอง
แถมหนึ่ง
อ๋อ
เก้าสิบเออแล้วก็แถมให้อีกสองซอง
แถมไปอยู่แล้วในกล่องถูกต้องไหมครับ
ไม่ไม่แถมข้างนอกจ้ะใช่อืม
เอาข้างนอกเลย
อ๋อ
ใช่
ก็รีบกดตะกร้าเลยเพราะว่ากิจกรรมเราสามารถจะเริ่มได้เลยนะคะ
เออ ใช้เริ่มได้เลยนะตอนนี้นะคะยาวไปถึงแต่เก้าโมงเช้าได้เลยค่ะ
อีแอนฉันให้ร้อยหนึ่งแกขับไปให้ลุงที่คุกบอล
เอาไปให้ทีไปเอาไปให้ลุงเลยนี่ตอนแรกก่อนจะมาไลฟ์นะพี่อ้น
นะ
ค่ะ
นึกถึงลุงเอ
เอานึกถึงทำไมไม่ลุงเอกับพี่เป๊กเป็นพรีเซนเตอร์ล่ะ
จริงๆก็อยากเหมือนกันเดี๋ยวรอ
สวัสดีครับผมปึ๋งสวัสดีครับผมปัง ปึ๋งกับปังไอ้ปึ๋งกับปังอ่ะ
เดี๋ยวรอเจ้านายเดี๋ยวรอเจ้านายอนุมัติไม่เอาจริงนี่พูดจริงนะหญิงไม่พูดเล่นนะหญิงนึกถึงลุงเอจริงเออ
อ่ะ ได้ไหมล่ะ แล้วคันนี้ยังไง
ลุงเอหกสิบห้ายังคะตอนนี้
หกสิบสามแต่ลุงเอเป็นทาซานเลยนะคะ
อ๋อ
ลุงเอไม่ต้องการหอยนางรมสักกระฝาเลยค่ะพี่หญิง
โอเค คือลุงเอสามารถห้อยโหนได้เลยใช่ไหม
โอ้โหพี่ว้าววิว้าววิวิ
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกเดี๋ยวพี่
จริงเหรอ
เก็บไว้แล้วเดี๋ยวพี่จะลองดูเราจะมาเดี๋ยวจะไลฟ์ให้เอง
ได้เลย เอ้ยเดี๋ยวหญิงถามพี่ย่าแล้วกันว่าหลังจากพี่เป๊กใช้แล้วเป็นไงบ้าง
อ๋อพี่ไม่รู้แล้วค่ะ ต้องถามคนอื่นแล้วค่ะ
ก็บอกแล้วไงถ้าถ้าของธัญญาพี่ไม่ต้องใช้
อุ้ย
ก็เขารักกันอยู่แล้วเอออ่ะโอเคอ่ะ
อุ้ย
พี่เป๊กพี่เป๊กมีของผู้หญิงด้วยอ่ะ
ถอดปุ๊บเสียบ
เออเอ้ย
นี่เลย
ปั๊บ
โอ้พี่หญิงเอาค่ะ
ของผู้หญิงนะคะ
พี่เป๊กของผู้หญิงอ่ะ
ของผู้หญิง
ไหน
ไฟเบอร์ฟิตกลูตาอัน
ใช
ฟิต
นี้ทาน่ยังไงเอ่ย
อันนี้ก็คือชงชงดื่มเป็นน้ำผลไม้เลย
น้ำผลไม้
มันจะช่วยยังไงคะพี่หญิง
ใช่ก็คือ มันช่วยสามระบบค่ะพี่อ้น
ค่ะ
ยังไงวะเนี่ยขาย
พี่ย่าอ่ะพี่เป๊กอ่ะอย่างงี้
ขำแข็งเสร็จแล้วไฟเบอร์ต่องงใช่ไหม
เอาก็อันนั้นมันของผู้ชาย อันนี้เราช่วยให้ผู้หญิงสวยขึ้น
อ่า
อ๋อมีน้ำมีนวล
สวยด้วยสามระบบเออ
ค่ะ
ก็คือช่วยระบบขับถ่ายเนาะ พอกินเข้าไปแล้วเนี่ยคือมันไปปรับสมดุล ถ้าเกิดพูดเป็นภาษาทางการนิดนึงมันจะเป็นไอ้นี่ตัวพรีไบโอติกพี่พี่เป๊กตัวพ
ค่ะ
อ่า
รีไบโอติกอ่ามันเป็นอาหารที่ดีของโปรไบโอติกอ่ามันก็ไปช่วยกันทำให้ระบบขับถ่ายสมดุลใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีระบบที่ช่วยให้เรา fit and firm มันก็จะเป็นตัวพวกสมอไทย พวกมะขามแขกมะขามป้อมอะไรพวกนี้
ดูดูดูแล้วก็บอกเมื่อกี้บอกว่า
อ๋อมีมะขามแขกด้วย
พี่อย่าไปพูดสารสกัดเยอะนะเดี๋ยวคนไม่ดู
โชว์ไงว่าของเราของดีของแท้
นี่นี่เอาซะเต็มเหนียวเลย
ราคาเท่าไหร่อะคะ
คนล่วงไปเลยเนี่ยเห็นไหม
ราคา อะ
ราคาเท่าไหร่เอ่ย
ราคาโคตรจะคุ้มเลยราคากล่องหนึ่งมันมีหกมันมีหกซองก็คือหกซองราคาสองร้อยเก้าสิบสี่บาท
ค่ะ
ค่ะ
เออชงชงกับน้ำดื่มแบบอร่อยเลยเป็นน้ำผลไม้เลยพี่เป๊ก
เป็นน้ำผลไม้เลย
ใช่
ก็ช่วยบำรุงภายในผู้หญิง
แล้วก็ ใช้ช่วยบำรุงภายในผู้หญิงให้ fit and firm แล้วก็ช่วยในเรื่องของการขับถ่าย
สองสอง
เออดีเนาะ
ไม่ปวดบิด
หกซองสองร้อยเก้าสิบ
อันนี้กินมาแล้วสองร้อยเก้าสิบสี่
อุ้ยแพงกว่าของเราอีกนะ
ไม่แพ
อ๋อสารสกัดมันไม่เหมือนกันเด้
ง
อ๋อ
ไม่แพงวันนี้ซื้อสองกล่องเอาไปเลยอีกหนึ่งกล่องฟรีๆเลย
อ เออ
เออ
เออเป็นไง
ล็อก
เออยัง
ขิงเลย
ไปอย่างนี้เลย
ไงล่ะ
ขิงเลยขิงเลย
อย่างนี้
นะ
ซื้อสองแถม
เลยเหรอ
เออ
หนึ่ง
คืออันนี้อันนี้พี่พี่ย่าลองได้เลยนะคะ ตัวเนี้ยมันแบบมันจะช่วยสามระบบเมื่อกี้ยังพูดไม่จบเลย
ค่ะ
อันแรกคือช่วยเรื่องขับถ่าย อันที่สองคือช่วยเรื่องฟิต
บ่น
อันที่สามคือช่วยเรื่องผิว
พี่ จ้า
ฟิตอะไรอะไรฟิต
รูส
รูสฟิตอืม
รูสฟิส
รู
ให้พี่เป๊กทายอายุหญิง
อร่อย
ให้พี่เป๊กทายอายุหญิง
ร้อยห้าค่ะร้อยห้าแต่ดูเด็กมาก
โอ๊ย
ไอ
พี่เป๊กทายเอาของจริงก่อนอะเอาดรีมทาย
พี่ พี่ พี่
อะไรอ่ะ
ทาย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 อายุหญิง
ป๊อกแป๊กเคลียร์
ป๊อกแป๊กออนิวหน่อย
ออนิวออกจากสังคมค่ะ โอ้ยพี่หญิงสี่สิบสองอ่ะ
ไม่กล้าทาย
สี่สองเออ
เออสี่สองอ่ะ
คิดเหมือนกันสี่สอง
โอ้ยขอบคุณค่ะ
เท่าไหร่คะพี่หญิง
ผมผมว่าเกินผมว่าเกิน
สี่ห้า
เกินแต่ว่าหน้าหน้าหน้าอ่ะให้พี่อาทายพี่อาทาย
ไม่น่าน่าเกือบหกสิบแล้วล่ะแต่ว่า
โอ้โห
ยังไม่ถึง อ้นว่าเอาจริงๆรุ่นเดียวกับพี่รุ่น
อ่ะเฉลยเฉลยเฉลย
ลูกค้าพี่ลูกค้า
เดียวกับพี่เป๊ก
เฉลย สี่สิบเจ็ด
อ่าประมาณนี้แหละ
อื ม
น้อยกว่าพี่ย่าสองปีเปล่า
เอาเหรอ
สองหนึ่งไหมพี่หญิง
ใช่
เออสองหนึ่ง
ใช่สอง
เท่ากัน
รุ่นเดียวกัน
ใช่ป่ะ
เท่ากี้เท่ากี้
เดือนไหน
เนี่ยไหน
เท่าน้องสาวผมเลย
พฤศจิ
อ่ะ
อ่ะ
เอ้ย
กุมภา
อ่
เออ
อ่า
พี่อ้
า
ฮะ
นเป็นพี่
เท่า
เป็นพี่พี่
สวยกว่าปะ
กี้สวยน้องสาวผม
เท่ากี้
ใช่ป่ะใช่ดิพี่อ้นเกิดก่อน
สวยกว่า
สวยปะ
โอ้โห
สวย
พูดสิ
เดี๋ยววันหลังมาไลฟ์อีกชมเยอะๆ
สวย
<laughs>
พี่ยกินอาโปอาโปโปตัวนี้
ขอโปรหน่อยค่ะ
อาตัวนี้อ่ะสองกล่อง
เก้าเดือน จะปี
นะคะสองกล่องแถมไปเลยอีกหนึ่งกล่องในราคาสองร้อยเก้าสิบสี่บาทเฉลี่ยเหลือแค่ซองละสามสิบสองบาทเอง
เอ้ยสามสิบกว่าบาทเอาไปเถอะค่ะเพื่อนๆ
เออซองเดียวสามสิบสองบาท
มันมีความแบบ
กินแล้วสวย
ซ่าซ่าเผ็ดเผ็ดเบาๆไหม
มันมีสมอไทยไง
มันคืออะไร
อ๋
อ๋อ
เออมันมันพริกสารสกัดจาก
อ
พริกกับ
พริก
เออ
เกลือ
no สารสกัดจากพริก
พริกจะไปเผ็ดปลายลิ้น
ใช่มันจะมีความเผ็ดเผ็ดซ่าซ่าเบาๆเบา
เออ อ่านิดนึงเบาๆแล้วก็มีความหอมของทับทิมสารสกัดจากทับทิมอ่าแคนเบอ
เออ
ใครถามเนี่ย
รี่ อุ้ย
ก็เขาก็อยากอธิบายเพราะว่าเป็นสินค้าที่นำมา
อยากบอก ก็ของเรามันดีพ่อของเรามันดี
แล้วมีมะขามแขกด้วยใช่ไหมพี่หญิง
แล้วบอกไหมเมื่อกี้บอกพี่บอกไม่ต้องอธิบายมากนะ
พี่หญิง
ของมันร้อนฮะ
มีมะขามแขกตดฟรีด้วย
หนูเคยเห็นพี่เป๊กตดใส่พี่ย่าในไลฟ์อ่ะโชว์อีกทีได้ไหม
ให้ตดใส่ยิงเหรอ
นี่คือเหตุผลที่พี่หญิงมาวันนี้
งั้นเดี๋ยวเราย้ำกันอีกทีอ่ะตัวแรกตัวนี้
อ่าย้ำที ตัวนี้ปึงปังเป็นแบบเม็ด
ปึงปังกอริลลาเอ็ก
เดี๋ยวดึกๆจะปิดให้อีกรอบ
เอออ่ะแบบเม็ดตัวอันนี้นะคะกล่องหนึ่งแปดร้อยเก้าสิบซองหนึ่งแปดสิบเก้าบาทวันนี้ซื้อหนึ่งกล่องแถมให้สองซอง
เออ จ้า
อ่าหนึ่งกล่องแถมให้สองซองนะจ๊ะ
อะไรเงี้ย
อ่าไอตัว shot drink อ่าตัว
เป็นขวดแบบ
shot drink
ช็อต
นี้
อ่าเป็น
ดิ้
แบบนี้
ขวด
งอ่ะช็อตดิ้ง
อ่าหนึ่งหนึ่งแพ็คมีหกขวดวันนี้หกขวดไม่ต้องเอาไปเลยราคาสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่บาทเอาไปสิบสองขวดเลยจากราคาปกติเจ็ดสิบเก้าเหลือแค่ขวดละสามสิบเก้าบาทเท่านั้นเล
จ้า
ย
ดื่มแล้วเป็นอย่างนี้เลยจ้าเงงจ้าเงงจ้า
จ้า
อ่ะ
เง
ส่งไป
แล้วก็
งจ้า
ให้ลุงด้วยอ่
ตัวนี้ตัว
หนึ่งหนึ่ง
า
นี้ตัวนี้
ขวดกับหนึ่งน้ำคุ้มนะเว้ย
ตีโต๊ะจ้าตีโต๊ะจ้า
คุ้มคุ้มแล้วก็ไม่มีใครทำด้วยเราเจ้าแรกเลยนะพี่เป๊ก
เออ
จะเสีย
อย่าเลียนแบบหนูนะ
เสียน้ำแดกนี่ก่อนหนึ่งขวด
อย่าเลียนแบบหนูนะ
อะไร
หนูทำเจ้าแรกอย่าเลียนแบบหนูนะ
พี่บอกแล้วว่าพี่จะออกสองเดือน
พี่หญิง
ไม่ได้ค่ะมาแข่งกับหนูฮะ
อ้นว่ากอริลลาเอ็กต้องมีพรีเซนเตอร์แล้วล่ะมันจะเห็นภาพ
ใครเอ่ย ลุงป่ะ
ก็ลุงกับพี่เป๊กนี่ไงคุณปุ๋งกับคุณปังอ่ะ
ได้เลยเดี๋ยวบอก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฝากฝากบอกเจ้านายฝากบอกเจ้านายผ่านไลฟ์นี้ด้วยนะคะ
เจ้านายเจ้านายดูสิจ๊ะ
เฮ้ย
เจ้านายดูสิจ๊ะ
มิลาส
พรีเซนเตอร์รอ
สเปรย์ฉีดหนังหัวมายังวะ
ทำไมหรอ
เวลาก้มแล้วมัน
มันขาวเหรอพ่อ
สีสีเหรอสีสีเหรอ
จีซีหรือ
มันก็น่ารักดีนะ
จีโฟ
เออ
พ่อ
หรือจีโฟมา ขอโทษ ได้ค่ะ
พี่หญิงขอบคุณค่ะขอบคุณกอริลลาเอ็กค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เอ้าหญิงไม่รอดูพี่ขึ้นก่อนเหรอ
ขอบคุณเจ้านายพี่หญิงค่ะ
เห็นแล้วตอนนี้ขึ้นเรียบร้อยแล้ว
ฝากหย่อน
หนึ่งขวดหนึ่งน้ำค่ะ
ผักหย่อน
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนตอนตอนดึกอีกรอบ
ขอบคุณมากครับ
กอริลลาเอ็ก
ขอไมค์เลยครับพี่
ได้เลยค่ะ จะเอากลับบ้าน
ไอ
ขอบคุณครับ
แล้วค่ะ
เอาวางไว้นี่นะ